นิทานเรื่อง เจ้าตัวร้ายไปฟังกันเลยค่ะ นกทั้งหลายออกหากินในตอนเช้า ส่งเสียงดังลั่นป่า ทักทายกันอย่างมีความสุข ชวนกันมากินอาหาร กากา จุกกรูจุกกรู จิบจิบมาเร็ว มากินแมลงกรอบๆหนอนอ้วนๆ เมล็ดพืชรสหวานอร่อย แล้วเรื่องร้ายๆก็เกิดขึ้น เจ้าขุนทองบินไปดักกระต่ายอ้วน ซึ่งเดินช้ากว่าตัวอื่นๆ สวัสดีจ้า ต่ายงุ่มง่าม เดินชักช้า ไม่ทันใจ ถูกเพื่อนทิ้งไงหรือไงจ๊ะ กระต่ายอ้วนได้ฟัง ดังนั้นไม่พอใจ จึงต่อว่าไปทันที เจ้ามาว่าเราทำไม เราก็เดินอย่างนี้ของเราทุกวัน เราไม่ได้ถูกเพื่อนทิ้งสักหน่อย แก๊กแก๊กเจ้าขุนทองหัวเราะเสียงดัง เจ้าไม่ได้ถูกเพื่อนทิ้งจริงหรือ แต่ข้าได้ยินพวกเพื่อนๆว่าเจ้าเป็นกระต่ายอ้วนที่โง่ที่สุดด้วย กระต่ายอ้วนได้ฟังดังนั้น หูอื้อด้วยความโกรธ เดินต่อไปไม่ไหว นกขุนทองยิ่งชอบใจ ที่ทำให้กระต่ายอารมณ์เสีย เพื่อนของเจ้ายังบอกอีกว่า ผักหญ้าที่เจ้าหามาแล้วแบ่งให้พวกเขากินน่ะ ไม่อร่อยเลย แต่ที่รับไว้เพราะไม่อยากให้เจ้าเสียน้ำใจ กระต่ายอ้วนฟังด้วยความเสียใจ คิดว่าต่อไปนี้จะไม่แบ่งปันอาหารให้กับคนไหนอีกเลย ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า แล้วกระต่ายก็บอกกับเจ้าขุนทองเจ้าเล่ห์ว่า เจ้าช่างเป็นนกที่ใจดีเหลือเกิน ที่มาบอกเรื่องนี้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ต่อไปนี้เจ้ามากินอาหารกับข้าได้นะ ข้าจะหามาเผื่อเจ้า เจ้าขุนทองตัวร้ายตีปีกพึบพับด้วยความดีใจ ผงกหัวรับคำชวนพร้อมทั้งคิดในใจว่า สบายแล้วไม่ต้องเหนื่อย มีเจ้าต่ายหน้าโง่ที่เชื่อคำพูดผู้อื่นโดยไม่คิด หาอาหารให้เรากินทุกวัน ดีจริงๆ แกรกแกรกหวานคอนกขุนทอง กระต่ายอ้วนทำตามอย่างที่คิด ไม่พูดไม่จากับใคร เมื่อมีใครมาพูดด้วย ก็สะบัดหน้าหันหลัง เดิน เดินผ่านไปโดยมีเจ้าขุนทองคอยยุยง เจ้าทำดีแล้ว ใครไม่ดีกับเราเราก็อย่าไปดีด้วย เวลากินอาหารทุกครั้ง กระต่ายทั้งฝูงจะกินด้วยกัน แต่กระต่ายอ้วนแยกกินอยู่ตัวเดียว โดยมีเจ้าขุนทองกินเป็นเพื่อน เจ้าขุนทองทั้งอิ่มและอ้วน มีความสุขที่ไม่ต้องหาอาหารเอง แต่กระต่ายอ้วนผอมลงกินอาหารไม่ลง เพราะมีความทุกข์ที่คิดว่าเพื่อนไม่ชอบ จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเพื่อนๆจึงเข้าไปถามกระต่ายอ้วน เจ้าเป็นอะไรนะ โกรธอะไรพวกเราหรือไม่ยอมพูดคุย ไม่ยอมกินอาหารด้วย เจ้าไม่สบายหรือเปล่า กระต่ายอ้วนจึงตอบด้วยความคับแค้นใจว่า เจ้าว่าเราแล้วจะมาทำดีกับเราทำไม เราไม่มีอะไรดีเลย ทั้งอ้วนทั้งโง่ ผักที่หามาให้ก็เหี่ยวไม่สด ต้องจำใจกิน ว่าแล้วกระต่ายก็ร้องไห้โฮด้วยความเสียใจ ไม่จริงเลย เจ้าเข้าใจผิด พวกเพื่อนๆส่งเสียงดัง เจ้าเป็นเพื่อนที่น่ารัก ขยันหาอาหารอร่อยๆ มีน้ำใจแบ่งปันให้ทุกคน ใครมาบอกเจ้าเรื่องนี้ แล้วพวกเพื่อนๆก็เห็นเจ้าขุนทองกำลังฟังด้วยท่าทางไม่เป็นมิตร ต้องเจ้านกตัวนี้แน่ๆเลย ที่มายุแย่เจ้าใช่ไหม กระต่ายอ้วนพยักหน้ารับ นกขุนทองเตรียมบินหนีเอาตัวรอด นกขุนทองเพียงแต่ขยับปีก ก็ถูกสิงโตเจ้าป่าที่ซุ่มฟังที่ซุ่มฟังอยู่ ตะปบจับนกไว้ได้ทัน เจ้าเป็นนกที่นิสัยไม่ดี เห็นแก่ตัว ยุแย่ให้เพื่อนแตกสามัคคีกัน เพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องหาอาหารกินเอง ต่อไปนี้ ข้าห้ามเจ้าเข้ามายุ่งกับพวกกระต่ายอีก มิฉะนั้น ข้าจะจับเจ้าขังไว้ในกรง สิงโตคำรามด้วยเสียงอันดังก่อนจะปล่อยนกขุนทองไป นกขุนทองบินขึ้นฟ้าไปทันทีด้วยความละอาย ความเห็นแก่ตัวของเราแท้ๆ ไปทำลายความสามัคคีของผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เราเป็นนกไม่ดีจริงๆ ขอบคุณลุงสิงโตที่ตักเตือนเรา ต่อไปนี้เราจะเป็นนกขุนทองที่แสนดี แล้วนะ